สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำชื่อแล้วก็ผลงานที่ตีพิมพ์อยู่ตอนนี้นะคะ
ครับผมนะครับชื่อป๊อปนะครับดร.ป๊อปถาวราสิริพิพัฒน์ครับตอนนี้ก็มีผลงานใหม่นะครับคือ The White Rose 0ครับที่เพิ่งวางตลาดครับผมเป็นภาคใหม่ที่เรากำลังจะแปลเป็นภาษาต่างประเทศเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของ The White Rose คือทำใหม่หมดเลยนะครับผม
เราเริ่มต้นการเขียนได้ยังไงคะ
เริ่มต้นการเขียนมาตั้งแต่อายุ 14 นะฮะก็คือ The White Rose เนี่ยวางโครงมาตั้งแต่ตอนอายุ 14 แล้วก็พิมพ์เป็นหนังสือครั้งแรกนะครับตอนป๊อปอายุ 17 ครับผมแต่ลงในเว็บไซต์ก่อนตอนอายุ 16 เนี่ยลงเว็บไซต์ที่เด็กดี .com ครับ
แล้วผลงานที่ผ่านๆมานี่มีอะไรบ้างคะ
อ๋อมี The White Rose นะครับ The White Rose Imagination นะครับ 3 เล่ม The White Rose Evolution 5 เล่มนะครับ Generation 3 เล่ม แล้วก็ Spirit 1 เล่มนะครับ มี Girls and Adore เล่มนี้ได้ 4 รางวัลหนังสือแห่งปีจากนายมีบุ๊กนะครับผม แล้วก็มี The Series of Zion 2 เล่มครับ แล้วตอนนี้ครับกับ The White Rose ที่กำเนิดใหม่ครับ The White Rose Rebirth ภาค 0 ออกมาแล้ว 2 เล่มครับ สรุปกี่เล่มผมก็ลืมนับเหมือนกันว่าผมเขียนมาแล้วกี่เล่ม <laughs> ครับผม
แล้วมีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรในการเขียนไหมคะ
ปัญหามีฮะก็บางทีเขียนหนังสือไม่ออกอะครับมีฮะเพราะว่ามันหนังสือเป็นงานอาร์ตใช้อารมณ์นะครับใช้อารมณ์ครับผมบางทีเราไม่มีอารมณ์เราก็เขียนหนังสือไม่ออกเลยเหมือนกันก็มีแล้วก็แก้ปัญหาด้วยการหยุดไปเลยฮะหยุดเขียนไม่เลยป๊อปจะไม่แตะหนังสือเลยก็เป็นเดือนนะครับแล้วก็ไปหาแรงบันดาลใจมาใหม่เพื่อเขียน
แล้วแบ่งเวลาไงในการเขียนคะ
เขียนหนังสือดึกครับเขียนหนังสือดึกคือแต่ป๊อปจะไม่มีเวลาตายตัวแต่ส่วนใหญ่ป๊อปจะเขียนดึกส่วนใหญ่ก็คือมีเวลาเมื่อไหร่เขียนเมื่อนั้น <laughs> จะไม่มีกำหนดว่าเอ้ยจะต้อง2 ชั่วโมงจะต้องกี่หน้าอะไรเงี้ยไม่เคยกำหนดตัวเองแต่ส่วนใหญ่จะเขียนดึกๆมากกว่าครับ
แล้วผลงานแต่ละเล่มนี่แตกต่างกันยังไงคะ
แตกต่างกันครับเพราะว่า The White Rose นี่จะเป็นไซไฟแฟนตาซีที่แบบเน้นต่อสู้แบบบู๊ล้างผลาญเลยอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งหลายคนจะชอบมากแล้วก็จะมีปริศนาลึกลับ Girls and the Doll นี่เป็นไซไฟที่เน้นความเป็นดราม่าฮะเป็นชีวิตคนจริงๆอะครับที่จับต้องได้แต่ผสมความเป็นไซไฟเข้าไปมันก็เลยเป็นหนังสือที่แปลกแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากในปีที่ผ่านมาส่วน Series of Zion นี่เป็นแฟนตาซี pure เลยเกี่ยวกับตำนานเทพกรีกโรมันนะครับผสมกับความเป็นแฟนตาซีในแบบของป๊อปครับผม
แล้วอยากฝากอะไรถึงแฟนๆนักอ่านไหมคะ
ก็ขอให้ติดตามขอบคุณนะครับสำหรับการที่ติดตาม White Rose มาตลอดเกือบ10 ปีนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนดีๆมาตลอดเพราะพูดได้เลยว่า White Rose เนี่ยไม่ใช่หนังสือที่ perfect ฮะไม่ใช่หนังสือที่ไร้ข้อผิดพลาดนะครับแต่เป็นหนังสือที่เข้าถึงผู้อ่านได้ระดับหนึ่งก็ต้องขอบคุณผู้อ่านที่ให้การสนับสนุนป๊อปมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดครับตอนนี้ครับ The White Rose เนี่ยถูกทำใหม่แล้วนะครับภายใต้ชื่อ The White Rose Rebirth นะครับซึ่งภาค0นะครับ Spirit ก็ออกมาแล้ว2เล่มนะครับผมก็ติดตามกันได้ครับและเร็วๆนี้ครับภายในปีอีก2ปีข้างหน้าครับ The White Rose จะถูกทำใหม่ภาค1ภาค2ในโปรเจกต์ของ10ปีดร.ป๊อปครับจะเป็นยังไงก็ติดตามกันดูได้ที่ www.dr-pop.com ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ